สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิงหมากหวายครับ ผมก็ตัดออกตั้งหลายเติบเด้พี่น้องแต่ว่าก็ก็ยังเหลือหลายอยู่คือเก่า ก็มีหลายอุ้มพี่น้องประมาณ คันรวม ฟังข้างหลังนี่น้ำก็จะประมาณสิบกว่าอุ้มนี่แหละพี่น้อง สำหรับหวาย เห็นบ่ ก็ยังดกอยู่คือเก่าขนาดตัดทิ่มไปตั้งหลายสายเด้พี่น้องเพราะว่าผม ตัดหญ้าออกแถวนี้เนาะมันหก ผมเกาออกแต่ว่าพี่น้องได้เป็นงนๆอยู่ นี่ก็บ่ทันสุกดอกพี่น้อง พาพี่พาน้องเขามาเบิ่งเห็นบ่ เป็นงนงนงนๆอยู่ มีทั้ง กำลังขึ้นใหม่ กับใหญ่แล้วก็มีพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย แต่ละสายเนี่ย อันนี้ อีกอีกต้นหนึ่งนะพี่น้องที่มันเป็นต้นนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสี่สี่ห้าสายนี่แหละเห็นบ่ เต็มอยู่ ส่วนข้างล่างนี่ที่ผม ตัดหญ้าแล้วมันไปพันถึกเนาะมันก็ตายแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องหลายแต่ผมพาพี่น้องย่าง อ้อมมาเบิ่งต้นนี้เห็นบ่ ต้นทั้งนี้ก็เห็นบ่ หมากน้อยๆนี่เป็นช่วงที่บ่จับเพราะว่าผมตัดถิ่มเห็นบ่พี่น้องนี่เครือมันน่ะแต่ว่าส้มส้มที่จับเลยก็มีที่พี่น้องนี่ข้างในนี่เห็นบ่ นี่หน่วยน้อยๆนี่ ส้มที่กำลัง เป็นออกมาใหม่ก็มีพี่น้องนี่เห็นบ่ สำหรับต้นนี้เห็นบ่เป็นสายอยู่นี่ นี่ก็น่าจะติดพี่น้องคันบ่ได้เฮ็ดหยังมันนี่เป็นสายเต็มอยู่ อันนี้คือ อุ้มหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยต้นที่มันล้มลงมานี่ก็ ก็ยังมีพี่น้องเห็นบ่ เหลือจากผมตัดหญ้านี่ก็ดกเต็มเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ต้นบักหวายเห็นบ่เอเล่อยู่ นะ อืมให้พี่น้องมึงจะชัดนะฟังคุณ ฟังนี่ฟังพี่พี่น้องคุณอ่ะ ของเอเล่อยู่มีแต่บักหวายคุณ เห็นไหม อันนี้สำหรับอุ้มนี่ เดี๋ยว พี่น้องจะฝ่าตาไล่เด้อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งอุ้มข้างๆกันก่อนบัดนี้ เห็นปะ อุ้มนี่ก็ ผมตัดถิ่มพี่น้องผมตัดแล้วผม เอ้เขาเอิ้นยังไง สั้นๆแล้วมันมันตายพี่น้องนี่เห็นปะมันบ่ติดแต่ว่าส้มนี่เขาบ่ได้แตะต้องมันเวลามัน ใหญ่มากก็คือสิติดเห็นปะพูนข้างบนไปแห้งหลายพี่น้องเพิ่นน่ะ สูงสูงเพิ่นน่ะ ต้นใหญ่มัน นี่ล่ำซ้ำแขนเลยพี่น้องเบิ่งเอาสูงคัก สูงสามสี่เมตรเพิ่นน่ะเห็นบ่ เพิ่นน่ะ ตัวนี้หมากแข้งสีงามพี่น้อง มันก็เป็นเครือเป็นสายลงมาพี่ อุ้ยของกันนี่พี่น้องเดี๋ยวผมเอาออกก่อน เห็นบ่ พุ่นน่ะ สี่ห้าเมตรได้เลยตัวนี้พี่น้อง แต่ลำซ้ำแขนเนี่ย ก็ว่าสิตัดกินอยู่ยังบ่ทันได้ตัดเลย <laughs> มันก็เป็นอันไหนก่อนมันเป็นหมากก่อน นี่บ่พี่น้อง สำหรับอุ้มนี่ต้นใหญ่ก็มีอยู่สี่ มีแต่ลำซ้ำแขนเนี่ยพี่น้องสูงคัก สูงถ่วมหัวพุ่นนะ เนี่ยแต่ว่าซุ่มซุ่มที่ว่าท่าน ขึ้นใหญ่เนี่ยกับพี่น้องนี่เห็นบ่ ก็เกือบซ้ำแขนนี่ลำนี่ก็ได้พี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่ลำซ้ำนี่นะพอดีตัดกิน เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง อุ้มทั้งนี้ ที่จริงอะมันหลายคักที่พี่น้องผมเกาออกเห็นบ่เดี๋ยวเบิ่งนี่เนี่ยที่ผมเว้นไว้นี่เป็นอุ้มๆพุ่น มันก็เริ่มเป็นหมากมาแล้ว ตรงนี้คือกันนี่พี่น้องนี่ ตรงนี้ก็เป็นหมากติ่มนี่นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ มีแต่หมากหวายเห็นบ่ มีแต่หมากหวายอันนี้เครือ หญ้าที่ผมเพิ่งตัดไปมันก็บ่ทันตายเห็นบ่ แต่ลำซ้ำแขนนี่พี่น้องเบิ่งยอดมัน เนี่ยอุ้ม เห็นบ่ เนี่ยต้นใหญ่มันทางนี้ พาพี่น้องเลาะเบิ่งหวายคักเห็นบ่ฝั่งนี้ก็เป็นหมากคือกันนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ หมากเห็นบ่ หมาก ต้นใหญ่อุ้มหลังบัดนี้พี่น้องพี่ อุ้มที่ โอ้มีแต่ลำใหญ่ๆพี่น้องสิบกว่าต้น เห็นบ่ หมดนะจะเป็นสายหมดเลยเห็นบ่เป็นสายเป็นหมากมันนะพี่น้อง เป็นหมดสุดต้นเลยเพราะว่ามันสูง สำหรับอุ้มนี่สิบ สิบก็นอแหละพี่น้องเบิ่งเอา เฉพาะนอใหญ่เด้ คันรวมนอน้อยก็ หลายก็สิบพุ่นละพี่น้องเห็นบ่เฉพาะนอใหญ่ที่มัน ขึ้นเหี่ยวแล้วก็เป็นหมากเบิ่งหมากมัน เป็นสายอ้อมเลย ตะเกามันจะหกเนาะอันนี้ผมให้พี่น้องเบิ่งอ่ะผมตัดหญ้าออกแล้ว มันก็สิเหลือแต่ต้นเพิ่นเรียงสิแหละอุ้มนี่ก็ได้ พุ่นนะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนน่ะจะมีแต่ <laughs> กำลังเป็นหมากวัดพี่น้องเห็นบ่ เป็นสายเต็มเลยพี่นะ เห็นบ่ ไม่รู้จะย้อนแสงบ่ เดี๋ยวมาทางนี้คือกันพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ ตัวนี้ ตอนที่ตัดหญ้าแล้วเวลาเข้ามาถือกันดอกถืออย่างมันมันเหี่ยวพี่น้อง มันบ่ติดสำหรับสำหรับอุ้มนี่อุ้มนี่ก็สิบกว่า แต่ว่า หน่อใหญ่มันก็มีอยู่ อยู่สามหน่อพี่น้อง ตัวนี้หน่อใหญ่มีอยู่สามหน่อที่เหลือก็มีแต่ ลูกมันไหนบ่เก็บไว้อย่างสั่น เนี่ย ฟังทางนี้คือกันนะพี่น้องนี่ ฟังนี่ก็เห็นบ่ อันหมากมันนะพี่น้องคนนะ เป็นสายไปส้มนี่ลำใหญ่พี่น้องมีแต่ลำท่อแขนเนี่ยบ่ พอจะ ปาไว้ถ่วมหัวแล้วก็จะเป็นหมากตัวนะมันเป็นสายขึ้นไป พอนะไปตามต้นยางพอพี่น้องเห็นบ่ นี่ต้นหนึ่งให้กันนะพี่น้อง ว่าสิตัดไปแกงยังไงก็ไม่ได้แกงมีแต่รุ่นแขน สูงถมหัวมัดสุต้น เวลาเราปล่อยไว้ มันก็เป็นหมากพี่น้องเห็นปะ มันใหญ่ได้ที่มันก็จะเป็นหมากเห็นปะเป็นสายๆลงเพิ่นน่ะ คันเฮาบ่ติงบ่อิหยังมันจังซี่ มันก็จะติดหมด สายไม้กำลังขึ้นก็มีพี่น้องเห็นบ่นี่อีกสายหนึ่งนี่ เห็นบ่ มันก็จะเป็นเวลามันเป็น หมากแก่มันแข็งแล้วมันก็จะโน้มลงเพราะว่ามันหนักอันนี้มันว่าท่านหนักเห็นบ่ อันนี้ก็จะมีสละ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพุ่นอุ้มใหญ่อยู่ข้างล่างบ่พี่น้องหมากแข้งหลายบัดนี้ อันนี้ก็ ตัดหญ้าแปลนแล้วมันก็เลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไป ลงไปข้างล่าง ไปเบิ่งอุ้มใหญ่สำหรับหวายแต่ว่าอยู่ฝั่งในสวนยางเนี่ย แห้งหลายพี่น้องแต่ว่าบ่พาไปเบิ่งหรอกไปพาไปเบิ่งแตะอุ้มแถวนี้ เฉพาะ โซนนี้ก็จะมีประมาณ สิบกว่าอุ้มนี่แหละพี่น้องที่มันเป็นหมาก นั่นนะเก็บไว้นี่ก็กำลังกำลังใหญ่พี่น้องนี่ นี่ก็พอดี พอดีตัดกินกันนี่ ก็ปล่อยไว้หย่อนไว้ตาม สวนนี่แหละ ก็บ่ได้เอาออกหมด นี่เห็นบ่พี่น้องอุ้มข้างหน้านี่ มันก็จะหกเนี่ยเพราะว่าผมบ่ทันได้ดึงเครือ ไม้เครือหยังออกโอ้ยมันเริ่มแก่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้โคตรหลายเลยพี่น้องแต่ว่ามันก็ หกเครือใหม่เบิ้งเปิดให้พี่น้องเบิ้ง พูดนะพี่น้อง โอ้ยหกนะ หกนะดึงน้ำนี่ออกกัน พูดนะพี่น้อง เป็นงนๆอยู่ดิพูดนะ พูด พูดนะข้างในพอพี่น้องพูดนะเป็นงนๆอยู่ เต็มหมดเลยพูดนะ โอ้ตัวนี้ แห้งอลังการกว่าซุ่ม พูดนะพี่น้องเบิ้งพูด เห็นว่าเป็นงนๆอยู่พูดข้างในพูด ไม่รู้ว่าตาพี่น้องจะเห็นว่าเต็มหมดแต่ว่าหัน เนี่ยมันมีอัน เขาเอิ้น เครืออันนี้กับดอกอันนี้มันบังไว้ ทรงกำลังเปลี่ยนใหม่กับนี่พี่พี่น้องเบิ้งนี่ นี่ให้พี่น้องเบิ้ง ทั้งน้อยทั้งใหญ่ เต็มหมดเลยพี่น้องข้างในแต่ว่าก็บ่อยาก ลือมันได้เห็นบ่ เพราะว่าหนามมันคมผลพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวลือให้เบิ้งพุ่นนะมันมาเต็มหมดทุกส่วนเลยพี่น้องพี่ ข้างในพุ่นนะเพราะว่าอุ้มนี่มันเป็นอุ้มใหญ่พี่น้องมีแต่หมากมัน กอนี่มันหลายพี่น้องพุ่นนะ พุ่นข้างในหัวทุกอนูเลยพี่น้องมีแต่หมากมัน ตาเฮาได้เห็นอยู่แต่ว่าตากล้องบ่รู้ถ่ายทอดจังได๋พุ่นพี่น้อง ส่วนนี้มันลำใหญ่อุ้มใหญ่พี่ เห็นบ่นี่ นี่หมากมัน เห็นบ่ นี่นี่ก็ลำซ้ำแขนเลยพี่น้องนี่นี่ ลำซ้ำแขน อันส้มที่มันเป็นเครือนี่ ยาว ยาวเกือบสิบเมตรเลยดิพี่น้องนี่มันจะอ้อมโค้งไปนี่ จะมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ประมาณหานี่แหละพี่น้อง ประมาณหาสายนี่แหละที่มัน นี่เงามันอยู่ตรงนี้เห็นบ่ล่ะนี่ มันก็จะเป็นมาพี่ อ้อมขึ้นมาฮอดพี่พี่น้องพุ่น อ้อมโค้งไปหมดอยู่นี่แม่นอาณานิอาณานิคมของเพิ่นหมดเห็นบ่ หมากมันนี่อยู่ข้างในเนี่ยบ่แม่นบ่มีพี่น้อง นี่นะมีหมด เพราะว่า เพิ่นแห่งต้นยาวเนาะเพิ่นก็จะเป็น หมากออกตามซอกซอกไอ้ ซอกน้ำซอกใบเพิ่นนี่พี่น้องจะมีทุกส่วนเลย เห็นบ่เปิดทางใดก็แม่นหมดเห็นบ่ให้พี่น้องเบิ่ง เนาะค่อยๆให้พี่น้อง มันซ่อนหลายพี่น้องพุ่นนะ เพาะกับเพาะง่ายพุ่นพี่น้องทั้งพุ่นนะ เพาะกับเพาะง่ายผมเคยเฮ็ดคลิป เพาะให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้วง่ายละมากเลย ผมเพาะไว้ในกระถางก็โอ้ย เป็นสามสิบสี่สิบต้นนะพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย มันก็เป็นเหื่อยเพื่อย บอกยังก็มันเป็นเครือซะเป็นเถานะมาหอดที่แล้ว เห็นบ่ ทุกส่วนพี่น้องตาหมากมัน เห็นบ่หมากมันหมดเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแบงได้กับมีตาหมากมันพี่น้องเนี่ย นี่เดี๋ยวค่อยๆให้พี่น้องเบิ่ง นี่ตาหมากมันหมด นี่ก็คือหมากหวายพี่น้อง เห็นบ่ทุกอนูเลยให้พี่น้องสังเกตโลด เห็นบ่ แม่นหมดเนี่ยขนาดผมตัดถิ่มก็หลายเด้เนี่ยเพราะว่าผมตัดหญ้าซุ่มที่เป็น ออกมาข้างนอกเนี่ยผมก็ตัดถิ่มหมดพุ่นพี่น้องข้างในพุ่นนะ เห็นบ่ พุ่นข้างในพุ่น ทุกส่วนเลยพี่น้องอยู่ในอยู่ในอุ้มเนี่ย เปิดทั้งในก็มีแต่หมากหวาย นะ มันทำมีเพื่ออันนี้ขึ้นที่ซื่อนี่เดี๋ยว เปิดจังได้กับหมากหวายพี่น้องพุ่น พุ่น เต็มหมดเลย พุ่นข้างในผมพี่น้องเริ่มเหลืองแล้วก็มีเดี๋ยว พุ่น พุ่นพี่น้องพูนเข้าไปข้างในเพิ่นข้างหลาย พุ่นนะเอาพุ่นพี่น้องพุ่นข้างในเพิ่นเริ่มสุกแล้วก็นี่ตอนนี้พุ่น ของเอเล่อยู่ เดี๋ยว ยันพี่น้องบ่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งพุ่นเห็นบ่ข้างในพุ่นยังเป็นเอเล่อยู่พี่น้องพุ่น พุ่น หลายคักหลายเนี่ย ส้มที่กำลังเป็นหมากน้อยก็มีนี่พี่น้องนี่ ส้มที่เหลือจากผมตัดออก ที่จริงมันเครือยาวมันแหละผมตัดออกเนี่ย เครือนี่ยาว เกือบสิบเมตรเลยเดี๋ยวผมขึ้นยืนให้เบิ่งนี่พี่น้องเนี่ย ทั้งอุ้มเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีแต่หมากหวายหมดเลยเหลียวไปยังสีเห็นหมด แต่ว่าเนี่ย โซนนี่ ผมแต่งผมแต่งกิ่งมันพี่น้องเพราะว่ามันหกหลายใช่ไหม ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตะล่ำซ้ำแขนนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ให้ไงกลัวพี่น้องนี่เห็นบ่ สายสายที่มันเนี่ย ที่มันเป็นหมากเป็นอย่างนี่ผมตัดออกมันหกไหลนี่เห็นดอกพี่น้องก้นดุนกินดินอยู่นี่ ผมตัดออก แต่ว่าข้างบนมันก็ยังขึ้นมาไหมช่วงที่มันออกไหมเนี่ยพี่น้องเบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้ง หมากนิดหน่อยมันกำลังขึ้น เห็นปะ ส่วนที่มันหกหลายผมตัดตะกี้มันเป็นเพื่อหกเนาะ พี่น้องจะอ่อนล่ำมันดีรีเพิ่นนะให้เพิ่งจะชัดเลยแขนเท่านี้แหละ ได้หลายนี่พี่น้องเป็นเพื่อเพื่อยังสินะเพราะว่าพี่มันจะอ่อนลงมาพี่แหละ เห็นปะ สำหรับนอใหญ่อยู่นี่มีสี่แต่ว่าก็มีนอน้อยสองสามนอขึ้นน้ำเห็นปะ นอใหญ่ แต่ว่า ยังมีเป็นเพื่อ เป็นสิบเม็ดก็มีพี่น้องนี่นี่พี่น้องเบิ่งสังเกตเครือมันนี่ นี่ที่มันเป็นหวายเงานะพี่น้อง ที่เวลาเราไปจักสารในบ่นี่เพิ่นเครือเพิ่นมันบ่ได้ตายได้พี่น้อง เห็นบ่มันจะโค้งตอนท้ายนะมันอาจจะน้อยพี่น้องแต่ว่ามาฮอดที่แห้งใหญ่ขึ้นเรื่อยเพิ่นน่ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยผมก็ตัดแต่งหนามขึ้นมาพี่พี่ พี่เห็นบ่พี่น้องพี่มาโพพี่ เห็นบ่ สามอันเนี่ยมาโพนี่มันก็เป็นหมากมันเลยพี่น้องแต่ว่าผมตัดถิ่มหมดนี่นี่ บ่แม่นว่าบ่เป็นหมากแห้งหมากหลายอยู่นี่แต่ว่ามันหกผมก็เลย ตัดออกให้มันเหลือแต่ยังสีเห็นบ่พี่น้อง <laughs> บ่เอาหมากกันไว้แต่ว่าก็เลี้ยงไว้ คันคันเป็นเครือจังซี่นะพี่น้องเบิ่ง มันจะอ่อนหลายพี่น้องนี่นี่จากยอดมัน นี่เห็นบ่จากยอดอ่อนมันนี่มันจะได้หลายพี่น้อง แต่ว่าคันเฮาเอาไปเฮ็ด เครื่องจักสานนะพี่น้องเบิ่งเอาเป็นสิบกว่าเมตรเนาะ จากนี่ไปฮอดพูนเห็นบ่ ผลมันอ้อมอ้อมอ้อมโค้งมาพี่ เห็นบ่ห้อยหมากมันที่ผมตัดถิ่มเห็นบ่พี่น้องนี่ผมบอกมันหกนี่ นี่แต่กิ่งหมากมันเนี่ยผมตัดถิ่มหมดเนี่ย บ่เอาไว้มันหกโพดศอกเห็นบ่ นี่พี่น้องเบิ่งคักๆพี่ ตัวนี้ก็สูงสองสามเมตรแล้ว สองสามเมตรแล้วมันนี่เครือมัน นี่ที่ใบมันผมตัดอ้อมเครือมันก็โค้งมานี่ โค้งไปพุ่นพุ่น โค้งอ้อมไปพุ่นมาหอดพี่ ว่าขึ้นมาพี่ อันนี้ก็คือพาพี่พาน้องเฮา เบิ่งหวายเนาะ เบิ่งบางส่วนนะพี่น้องเห็นบ่อ่อนซ่อนดีๆโอ้ลำนี่ โอเคครับพี่น้องนี่ ใหญ่เป็นแขนเลยนี่ โอเคเลย สังเกตว่าจะมีแมงกินนุ่นท้องนี่พี่น้องนี่มักมักมาอัน ไอ้ตอมดอกตอมใบมันเนี่ย มากินใบมัน สำหรับคลิปนี้ผมกับผ้าพี่ผ้าน้องเฮาเลาะเบิ่งอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับหมากหวายของปีนี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง